นะครับ ผมก็สอนในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องผลพระวิญญาณนะครับ สอนมาหลายตอนแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยผลพระวิญญาณเนี่ยคล้ายๆกับทางแยกนะครับ จริงๆเนี่ยทุกครั้งนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าตอบสนองเนื้อหนัง แต่จงตอบสนองพระวิญญาณหมายว่าไงครับ มันเป็นทางเลือกทุกครั้งนะครับที่เราจะเลือกที่จะทำแบบไหนเลือกที่เราจะตอบสนองแบบไหนมันเหมือนกับว่า เรื่องที่ผมมาสอนเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันเป็นปริมาณของความสนิทกับพระวิญญาณใช่ไหมใช่ครับแต่หลายครั้งเนี่ยมันจะมีมุมมองว่าพอเราไปถึงจุดนึงเนี่ยเราตัดสินใจที่จะเลือกทำแบบไหนเขาเรียกว่าการข่มใจและเชื่อฟังเลยนะครับเพื่อที่จะ ทำในทางหรือว่าวิถีแบบที่พระคัมภีร์บอกพอเราตอบสนองความต้องการของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่อยๆนี่นะครับเนื้อหนังเรื่องนั้นมันก็อ่อนไปเรื่อยๆนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับและวันนี้ เนื่องจากภาษาไทยใน การแปลความนี่นะครับมันกำกวมมาก แล้วแต่ละอันที่ผมเตรียมมานะครับหรือว่าสอนเรื่องของเนื้อหนังแล้วเรื่องของการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่นะครับผลพระวิญญาณนี่นะครับมัน จำเป็นต้องเข้าใจเลยเพราะว่า เราก็อ่านแต่ภาษาไทยนะครับเราไม่เข้าใจจริงๆลึกๆว่าอ๋ออย่างนี้กรณีแบบนี้เราควรจะเลือกทำแบบนี้นะครับสุดท้ายอ่ะเราก็เลย ไม่สามารถผลิตผลพระวิญญาณได้มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เลือกทำตามสิ่งเหล่านั้นที่ถูกระบุไว้ว่ามันเป็นผลของการงานที่ต้องเลือกทำตามพระวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นการสอนในเรื่องของผลพระวิญญาณจึงเป็นการ บอกล่วงหน้าบอกข้อสอบล่วงหน้าว่าถึงเวลาท่านเจอสถานการณ์แบบนี้ท่านควรจะตอบสนองแบบไหนนะครับ วันนี้ผมมาในข้อจะท้ายๆแล้วนะครับ น่าจะเกือบเป็น2ข้อสุดท้ายของผลพระวิญญาณนี้นะครับกาลาเทียบทที่5ข้อ23นะครับบอกว่าความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีพระราชบัญญัติห้ามเอาไว้เลยนี่นะครับ นะครับคำว่าสุภาพนี่นะครับคนส่วนมากเนี่ยจะคิดว่าคนที่สุภาพเนี่ยต้องเป็นคนที่อ่อนแอ มีบุคลิกภาพสุภาพแล้วก็ดูอ่อนแอดูเป็นคนแบบ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วก็ตัวผอมๆเนี่ยนะฮะไม่มีซิกแพคแล้วก็ใส่เนคไทยาวๆแล้วก็ ตัดผมเรียบๆนี่นะครับแล้วก็อายๆหน่อยไม่กล้าเก็บตัวพวกนี้นะบางคนนิยามว่าความสุภาพเนี่ยคือเรื่องนี้แต่ในความเป็นจริงนี่นะครับคำว่าสุภาพนะครับในผลพระวิญญาณเป็น สิ่งที่แทบจะตรงข้ามกับความหมายที่ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับความหมายของคำว่าสุภาพเนี่ยในภาษาอังกฤษใช้คำว่า meekness นะครับเป็นคำที่มีลักษณะของความแข็งแกร่งของบุคลิกภาพมากที่สุดแบบหนึ่ง เป็นคนที่ strong และแข็งแกร่งมากๆเป็นบุคลิกที่แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเป็นคนที่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังท่านจะเข้าใจเลยโอ้แล้วบุคลิกแบบนี้นะครับกระทบกับทุกอย่างที่ไปแตะโดนนี่นะครับ คำว่า meekness นี่นะครับหรือว่าคำว่าสุภาพอ่อนน้อมนี่นะครับมาไม่ใช่เป็นภาพของคนก้มๆเงยๆหรือว่าคนที่เป็นดูพูดจาสุภาพเท่านั้นนะครับคำว่า meekness มาจากคำว่า prautes นะครับแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าการแสดงถึงทัศนคติหรือกิริยาของบุคคลนะครับเป็นกิริยาของบุคคลที่อดทน และตอบสนอง ความโกรธด้วยการควบคุมตัวเองไว้ได้ ต่อหน้าคนที่ดูถูกหรือทำให้เขาบาดเจ็บ นี่คือความสุภาพ ความสุภาพไม่ใช่การพยายามทำตัวเหมือนกับอ่อนแอไม่ตอบสนองอะไรพวกนี้การสุภาพในคำว่า meekness หรือ prautes คือการควบคุมตัวเองต่อหน้าการดูถูกหรือคนที่พยายามทำให้บาดเจ็บได้ เห็นไหมฮะไม่คนละเรื่องเลยนะครับการภาษาอังกฤษนะครับคำว่า prautes เนี่ยให้ไอเดียของคนคนหนึ่งนะครับ ที่มีอุดมคติอันสูงในการที่แม้สถานการณ์นั้นนะครับมันควรจะผลิตความโกรธแค้นหรือว่าระเบิดอารมณ์ออกมาได้นะครับคนที่มีความเขาเรียกว่า meekness หรือว่าสุภาพหรือ prautes นี่นะครับจะควบคุมตัวเองได้ด้วยใจปราณีอ่อนสุภาพอ่อนโยนแล้วก็มีมิตรภาพ อยู่ดีนะครับท่านอาจจะเคยมีคนมาดูถูกความคิดท่าน หรือเป็นหัวหน้างานท่านมา คอมเมนต์งานท่าน แล้วก็หรือว่าพยายามจะเหมือนแนะนำอะไรท่านต่อหน้าคนอื่น บุคลิกภาพของคนที่สุภาพนี่นะครับจะสามารถควบคุมตัวเอง แล้วก็ไม่แสดงออกในการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นด้วยหน้าตาสีหน้าหรือว่าความโกรธ พี่น้องเข้าใจไหมครับนี่แหละคือความหมายของคำว่าสุภาพอ่อนน้อม ไม่ใช่บุคลิกของการ อ่อนแอแล้วก็เป็นพวกไม่มีอะไรในชีวิตแล้วก็พยายามทำตัวให้ดูเหมือนกับทุกคนจะได้ รู้สึกว่าเขาอ่อนแอแล้วก็เหมือนดูสุภาพนี่นะครับ ภาพของคนสุภาพนี่นะครับเป็นภาพของคนที่ตั้งใจยอมผูภายใต้คนที่มีสิทธิอำนาจสูงกว่าเขาไม่ได้เป็นคนอ่อนแอแต่เขาเป็นคนที่เจ๋งมากคือสามารถควบคุมตัวเองได้นะครับมีความตั้งใจแรงกล้าที่จะควบคุมตัวเองในท่ามกลางสถานการณ์ที่ดูดุดันแล้วก็ดุเดือดได้นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับคนที่สามารถไปขอโทษคนได้ก่อนเวลามีการทะเลาะเบาะแวงเขาสาดเสียด่าท่านมาบนอินเทอร์เน็ต ท่านควบคุมตัวเองได้ไหมที่จะพิมพ์บอกว่าขอบคุณที่ให้คำแนะนำ หรือท่านชักสีหน้าออกมาทันทีเวลามีคนคอมเมนต์ท่านอาจจะสุภาพซะด้วยซ้ำชักสีหน้าขึ้นมาทันทีแล้วก็พร้อมที่จะบวกตลอด นะครับพร้อมที่จะ ทำคณิตศาสตร์ตลอดคือบวกนะครับคือเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะครับมันเป็นผลของการสนิทสนมกับพระวิญญาณมากๆมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะผมจำได้เคยหลายทีนะครับบางคนคอมเมนต์มาตรงบน YouTube บนอินเทอร์เน็ตบางคนด่าเลยนะครับหรือว่า ว่าเช่น มีช่วงนึงที่ผมก็มีอาจจะใช้เสียงเยอะนะครับเพราะว่าขับผีนี่นะครับก็ไอตลอดเลยนะครับก็มีคนคอมเมนต์บอกว่า แรงอะฮะบอกว่า อะไรด่าผมมาไว้ง่ายนะครับ ผมนี่นะครับ กั้นใจมากเลยนะครับ ใน moment ที่ผมอยู่ตรงหน้ามือถือผมนี่นะครับ ผมเนี่ยใช้โปรไฟล์ว่าคมเอกกวินอัครฐิตินี่นะครับ อยากจะพิมพ์ลงไปแล้วก็ ถ้ามันมีหลายช่องไปฟังช่องอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็อาจจะด่าเขาแรงกว่านั้นนี่นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะแช่งด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันยากมากที่พิมพ์ไปบอกว่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อธิษฐานเผื่อ นี่แหละครับคือ meekness คือความสุภาพอ่อนน้อมความสุภาพอ่อนน้อมคือการบังคับตัวเองให้ได้ และพี่น้องทั้งหลายนี่นะครับที่ชอบอธิษฐานขอพี่น้องอย่าขอแล้ว ไม่คิดว่าจะต้องโดนอะไร คนจะเป็นนายพลนี่นะครับต้องผ่านโรงเรียน นายร้อยตำรวจใช่ไหมนายร้อยทหารนี่นะครับโอ้มันฝึกหนักมากนะครับ กว่าจะได้ยศติดเป็นร้อยตรีที่เป็นประเภทสัญญาบัตรนี่นะครับ มันไม่ง่ายนะครับมันต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆและคิดเลยครับว่าท่านจะไม่เจอการทดสอบที่เขาเรียกว่าความสุภาพอ่อนน้อม บางคนนี่นะครับบางคนพูดด้วยความสุภาพท่านโอ้ย ท่านเหวี่ยงใส่ทันทีเลยนะครับท่านควรจะไปเล่นทศกีทาโดยเฉพาะการขว้างพุ่งแหลนหรือว่าเหวี่ยงจานนี่นะครับท่านเหวี่ยงได้ตลอดเวลานี่นะครับท่านก็สอบไม่ผ่านไงยังมีหน้ามาขอการเจิมอีก ไอ้พวกอยากเป็นนายพลแต่ไม่รู้ว่าต้องผ่านการสอบอะไร พระเจ้าจะเอาของประทานการเจิมให้ท่านเหรอท่านเป็นคนเหวี่ยงอย่างเงี้ย พอถึงสี่แยกของความเหวี่ยงทีไรนะครับศักดิ์ศรี เลือด อะไรสักอย่างอะเลือดสุพรรณของท่านเลือดอะไรของท่านเนี่ยเลือดปทุมธานีเลือด รวมลูกกาเลือดปทุมวันเลือดบางนาอะไรมันขึ้นมาหมดเลยนะครับแล้วท่านก็รู้สึกว่าฉันจะต้องเลือกฉันจะต้องด่ามันฉันต้องพี่น้องผลพระวิญญาณคือการถ้ามันจะมีสองทางให้เลือกเลือกซ้ายด่ามันเลย เลือกขวากดอารมณ์ไว้ และพิมพ์อย่างสุภาพหรือตอบอย่างสุภาพหรือบางคนนี่นะครับไปตอบสนองตรงไหนรู้ไหมฮะท่านไปหาเพจอะไรสักอย่างอะ ที่มันมีคำพูดคล้ายๆอย่างเช่นอยากพูดอะแล้วท่านก็โพสต์ไปบน Facebook ท่าน มันก็ตอบสนองอยู่ดีอะ เช่นอะไรนะคนเรื่องเพื่อนแท้เพื่อนเลวหักหลังท่านก็ไปโพสต์อยู่บนเว็บของท่าน ท่านก็ไม่มี meekness ท่านก็ไม่มีความสุภาพอ่อนน้อม เพราะท่านคุมตัวเองไม่ได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับ มันจะมีอะไร มันจะมีอะไร เท่ไปกว่าการที่ว่าท่านโดนด่าต่อหน้าประชาชีและเสียหน้า แล้วท่านสามารถจะขอบคุณแล้วก็ถ่อมใจลงได้ แล้วมันจะไปทดสอบท่านตอนไหนถ้าไม่เป็นตอนที่ว่าท่านเสียหน้าเช่นอาจจะมีการประชุมอะไรบางอย่างแล้วมีคนคอมเมนต์ท่านตรงๆบอกว่าคุณภาพ ผมว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมครับอะไรเงี้ยคอมเมนต์ท่านตรงๆเช่นท่านมาร้องเพลงมีคนคอมเมนต์ท่านบอกว่า เอาแล้วก็ไปเดินเจอท่านปุ๊บนะยื่นกุญแจให้อันหนึ่ง อ๋อ อย่าทำตกนะ ตกคีย์ อย่างนี้นะฮะแล้วท่านก็เจ็บมากเลยโอ้มาด่าฉันตกคีย์อะไรอย่างนี้นะครับคนพูดก็ควรจะไม่แรงนะครับแล้วก็คนที่ฟังเนี่ย ก็แทนที่จะมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะบอกว่าโอ้ขอบคุณนะครับที่เตือนผมผมจะได้ปรับปรุงเรื่องนี้ โคตรหล่อ หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จริงไหมฮะมันเท่จริงๆอ่ะมันคือแบบ คนนี้คือโคตรสตรองอ่ะ แต่เด็กน้อยเป็นใครฮะ ทำไมอ่ะ พี่ทำไมไม่มีความเมตตา คอมเมนต์หนูทำไมอ่ะว่าหนูร้องตกคีย์อ่ะ <laughs> เสียใจไป5 วันเลิกออกจากทีมนมัสการเลย ท่านไม่มีผลพระวิญญาณเลยควบคุมตัวเองอะไรไม่ได้เลย พี่น้องเอเมนไหมครับ หมายว่าไงครับคนนี้นะครับเขาจะเป็นคนที่มีความคิดของตัวเองแล้วก็เรียนรู้เคล็ดลับบางอย่างในการอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจเขาเรียนรู้ที่จะเอาความต้องการของตัวเองนะครับไปอยู่ภายใต้การควบคุมในภาษาเดิมนะครับคำว่า protest นะครับเป็นภาพของสัตว์ป่าที่ถูกทำให้เชื่องเป็นภาพของสัตว์ดุร้ายที่อยู่ในตัวท่านเนี่ย แกไม่รู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นใคร ก็ดูว่าเป็นผู้ชายนะ เป็นคนจีนแน่เลยหน้าคนจีน ทำไมผมจะไม่รู้คุณเป็นใครแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแล้วใครจะรู้อ่ะ แกไม่รู้ว่าฉันเป็นใครไม่รู้แล้วเมื่อก่อนฉันเป็นใคร ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะประมาณนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเป็นเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนอะไร ชีวิตน่าอายของท่านเหรอ ชีวิตเหมือนหมูบ้าเหรอที่แบบเอะอะแตะนี่ก็โวยวายเหมือนหมูอยู่บนเขียงอะแล้วก็โดนเฉือนแล้วก็อ๋อโวยวายอย่างเงี้ยมันน่าภูมิใจตรงไหนการแสดงออกโดยอารมณ์แบบไร้สติ ขาดความยั้งคิด จะรู้สึกไปอวดกันทำไมมันเป็นความน่าอาย มันเป็นไปได้ไหมที่ท่านจะรวบรวมสติแล้วก็บอกว่า โอ้ขอบคุณมากนะครับที่เตือนผม เป็นไปได้ไหมพี่น้อง นั่นคือ protest นะครับเป็นการที่สัตว์ดุร้ายในตัวท่านนะครับมันถูกข่มไว้รู้ไหมว่าฉันจบด้านอะไรมา สมมติว่าคุณครูคาร่าจบด้าน อะไรนะฮะเนี่ยจบการเมืองเลยนะ แล้วก็จบด้านครูมาเลยนะ สมมติ พี่ไม่เป็นใครมาวิจารณ์การสอนของหนู มี certificate หรือเปล่า พระเจ้าบอกให้คุมสัตว์ร้ายในตัวเอาไว้ เสือร้ายเก่าเสือสมิงขาว เสือขาวที่อยู่ในตัวคุมมันเอาไว้กดมันเอาไว้นะครับแล้วก็แสดงความสุภาพออกมาพี่น้องเข้าใจไหมครับ ไม่มีใครอยากรู้หรอกนะครับว่าท่านเป็นใครมาก่อน เขาสนใจว่าปัจจุบันท่านเป็นใครมากกว่า มีไหมครับพระวิญญาณนะครับจะทำให้มีผลอันหนึ่งก็คือว่าเกิดความสุภาพและควบคุมตัวเองไว้ได้นะครับการควบคุมตัวเองในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้นะครับแทนที่จะโกรธแทนที่จะใช้อารมณ์นะครับสามารถอยู่เงียบๆรักษาอารมณ์ไว้ใต้การควบคุมได้หรือเปล่า พี่น้องเอเมนไหมครับนี่แหละเป็นอีกหนึ่งการทดสอบที่จะมีทางแยกให้เลือกว่าจะด่ามันไปเลยหรือว่าจะนั่นอีกทีหนึ่งท่านจะสามารถเงียบได้ไหมคนที่โจมตีท่านว่าร้ายท่านมาด่าว่าท่านไปโกงเงินด่าว่าท่านเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าด่า คนปากมันก็ขอโทษนะฮะผมอย่าโกรธผมนะครับสุนัขนี่นะครับเวลามันเห่ามันก็เห่าไปเรื่อยแหละฮะ แล้วท่านจะไปถือสาอะไรกับเสียงสุนัขเห่า ท่านจะเป็นคนท่านจะเป็นผู้ดีท่านจะเป็น พระเยซู หมามันก็เห่าอยู่ดี ผมไม่ได้ว่าเขาเป็นหมานะผมเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ สุนัขมันก็เห่าใส่ท่านอยู่ดีไม่ท่านจะเป็นเขาไม่รู้เลยครับว่าท่านเป็นใครรู้เลยครับประวัติท่านเป็นใครรู้ท่านเป็นดีขนาดไหนเอะมันก็เห่าอยู่ดีมันก็เห่าไปเรื่อยๆไม่ได้ไปสนใจทำไม นั่นเห็นไหมครับแต่สถานการณ์แบบนี้นะครับเป็นบททดสอบของคนที่ต้องการมีการเจิมนะครับ ความสุภาพนี้นะครับในภาษาเดิมคำว่า prautes เนี่ยถูกใช้ในทางการแพทย์ด้วยแปลว่าอะไรรู้ไหมครับแปลว่าคนสิ่งที่สูดดมเข้าไปเพื่อทำให้ใจที่โกรธสงบลง เหมือนยาดม เป็นเหมือนยาดมท่านเป็นยาดมเนี่ยนะครับคนที่มีความอ่อนสุภาพนะครับเวลาเข้าไปในพื้นที่ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยนะครับ จะเกิดความสงบเกิดขึ้น พอเดินเข้ามานี่นะครับทุกคนรู้สึกเย็นใจลงมาทันที อมฮอนคู ผมชอบพูดนะอมฮอนคูนะฮะก็คือจะเกิดความสงบสุขขึ้นทันทีไม่โกรธไม่หัวเสียใจเย็นทนต่อการเยาะเย้ยทนต่อการทำร้ายกันสุภาพในใจ เป็นยาดมที่ทำให้ทุกคนไม่โกรธไม่หงุดหงิด พี่น้องเอเมนไหมครับ พอด้านเดินเข้ามาเนี่ยนะครับหน้าตา โกรธมากเลยนะครับโอ้ เหมือนโฆษณาฮอมคู ตัวร้อนเลยนะร้อนทุกคนร้อนหมดเลยการประชุมเนี่ยมันร้อนไปหมดเลยนะครับพอท่านเข้ามาเนี่ยทุกคนเย็น หมดเลย พี่น้องเอเมนไหมครับนี่แหละคือความหมายของคำว่า prautes หรือว่าความสุภาพอ่อนน้อมพี่น้องเห็นไหมครับมันเป็นบุคลิกที่ต้องแข็งแกร่งมากๆเลยที่จะสามารถเป็นคนที่ทนคนมาด่าได้ไม่ตอบสนองไม่ตอบโต้นี่นะครับใจเย็นน้ำเย็นนะครับท่านต้องเป็นอย่างนี้นะครับแน่นอนนะครับเนื้อหนังในชีวิตคนเราเนี่ยนะครับต้องการทำให้เราโกรธต้องการทำให้เราเป็นคนที่ร้ายแรงอ่ะต้องการให้เราเป็นคนที่ต่อสู้ต้องการให้เราเป็นคนที่ตอบสนองเล่นใหญ่ โกรธนะครับแล้วก็ ว่าด่าประชดประชันเหวี่ยงนี่นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นการงานเนื้อหนังและหลายครั้งท่านก็เลือกที่จะทำแบบนี้แล้วพอท่านเดินไปอีกทางนึงนะครับก็มีหลุมตกลงมาแล้วบอกว่าแล้วก็ลงไปก็มีป้ายแปะข้างหน้าว่าสอบตก สอบตกมากี่ทีแล้วอยากได้การเจิมใช่ไหมสอบให้ผ่าน อยากได้ปริญญาบัตรใช่ไหมสอบให้ผ่าน พี่น้องแน่นอนคนมีวุฒิการศึกษาก็สมัครงานได้ง่ายกว่านะครับก็ไม่ได้บอกว่าการศึกษาเป็นทุกอย่างนะครับแต่ว่า ในการวุฒิฝ่ายวิญญาณนี่นะครับจำเป็นต้องสอบ และหลายครั้งนะครับท่านกำลังสอบวิชาผลพระวิญญาณ นอกจากสนิทกับพระวิญญาณมากๆนี่นะครับทุกครั้งที่มีการท่านจะคือในทุกครั้งที่มีการทดสอบนะครับเหมือนการยกน้ำหนักคนที่ไม่สนิทกับพระวิญญาณมากๆนะครับกล้ามเนื้อท่านไม่มีทางยกได้เลยเพราะว่าท่านตอบสนองแต่การงานของเนื้อหนัง ฟีดนะครับพอถึงเวลาท่านก็ยกไม่ขึ้นสุดท้ายนะครับกล้ามเนื้อมันยกไม่ขึ้นท่านก็สอบตกอยู่ดีแต่คนที่สนิทกับพระวิญญาณมากๆนะครับกล้ามเนื้อท่านเริ่มแข็งแรงขึ้นพอถึงเวลานะครับ มันยกผ่านอาจจะผ่านได้พอดีเพราะพระเจ้าต้องการสร้างกล้ามเนื้อในชีวิตของท่านก็เลยให้น้ำหนักหรือเหตุการณ์ที่มันดูพอดีพอดีกับท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับจำได้นะครับตอนเปิดโบสถ์แรกๆนะครับมีกลุ่มไลน์ใหญ่มากเลยนะครับเปิดโบสถ์แรกๆมีกลุ่มไลน์เกือบ200คนนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับโบสถ์ใหม่ๆนี่นะครับแล้วก็มีคนนึงนะครับเหวี่ยงระเบิดลงมาในท่ามกลาง โจมตีผมอย่างหนักเลยในเรื่อง ต่างๆสารพัดเลยนะครับหาว่า ไปทำอะไรไม่ดีหลายอย่าง ลงมากลางวงไลน์เลย เพราะว่าเขาออกไปแล้วเขาก็ต้องการเอาคนไปด้วยเขาก็เลยมาโพสอะไรบางอย่างลงไปในกลุ่มไลน์อันนี้แล้วก็สุดท้ายนี่นะครับผมจำได้นะครับผมทุกอย่างมันร้อนขึ้นทันทีผมกำลังเดินอยู่ในซอยกำลังจะแบบไปทำธุระนี่นะครับมันร้อนมันร้อนมันโกรธผมเนี่ยกะจะ capture เลยนะครับแล้วผมกะว่าจะไปยื่นศาลฟ้องหมิ่นประมาทเพราะว่าผมจบปริญญาเอกอย่างน้อยก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในครุวุฒิการศึกษานี่นะครับฟ้องให้เขาบอกว่าเขาทำให้ผมเสียชื่อเสียงได้คุณต้องไปดีลกับผมที่ศาล นะครับ กะว่าจะเอาไอ้พวกนี้ไอ้พวกเด็กพวกนี้เนี่ยนะครับเอาไปขึ้นศาลซะหน่อย จะได้เข็ดเลิกทำอะไรบ้าๆบอๆนี่นะครับ ผมโกรธมากเลยนะครับเอาจริงๆโกรธจริงๆเลยนะครับโกรธจริงๆเลยนะครับแล้วจริงๆเมื่อก่อนผมนี่นะครับเป็นพวกเวลาใครมาแกล้งภรรยาผมตอนเป็นแฟนกันนี่นะครับผมบอกว่าให้ลุยเลยไหม ผมก็นักเลงเหมือนกันนะครับคือแบบผมก็ ไม่ได้กลัวอะไรมากคือผมก็โมโหมากๆเลยแล้วก็คิดว่าคนพวกนี้ต้องได้รับการตอบสนองนี่นะครับ แต่ในเวลานั้นนะครับผมมาถึงทางแยกของทางเลือกว่าผมจะพิมพ์อะไรลงไป ผมจะทำอะไรผมจะปิดกลุ่มไปเลยไหมหรือผมจะทำอะไรเพื่อจะตอบสนองกับเหตุการณ์นี้ได้นี่นะครับสุดท้ายนะครับผมปล่อยให้เขาพิมพ์ไปแล้วผมก็ไม่ปิดกลุ่มแล้วผมก็ไม่ตอบสนองอะไร อุณหภูมิที่ร้อนนี่นะครับมันก็เริ่มเข้าไปในห้องแอร์ มันก็เริ่มเย็นลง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  แล้วผมก็เลยเข้าใจเรื่องของคำว่าสุภาพก็คือเราไม่ตอบสนองด้วยอาการที่กักขระไปพี่น้องเห็นไหมครับต่อมานี้นะครับ ในหัวข้อสุดท้ายในเรื่องของการ ผลพระวิญญาณนะครับในภาษา อังกฤษใช้คำว่า temperance นะครับหรือว่าแปลว่าการบังคับตนนะครับ อะไรคือความแตกต่างระหว่างความสุภาพกับการบังคับตนนี่นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับคำว่าบังคับตนหรือ temperance เนี่ยครับมาจากคำว่า enkratos นะครับ kratos ก็เป็นแปลว่าพลังนะครับพลังคืออะไรฮะ ถ้าเด็กที่เล่นเกมก็จะรู้จัก God of War นะครับพระเอกชื่อ Kratos นะครับเป็นพลังนะฮะ en แปลว่าในนะครับ รวมกันมาจากคำว่า enkratia นะครับแปลว่าอำนาจเหนือตัวเองนะครับเหนืออำนาจตัวเองนะครับแปลว่าการบังคับตนได้นะครับมุมมองเมื่อกี้นะครับเป็นการควบคุมพฤติกรรมตัวเองต่อหน้าคนที่โกรธแต่อันนี้นะครับเป็นการควบคุมตัวเองเหนือความต้องการของร่างกายคำว่าสุภาพเนี่ยนะครับเป็นทัศนคติในการควบคุมความคิดให้ไม่โกรธไม่แสดงออกแต่คำว่า temperance หรือว่า enkratia นี่นะครับแปลว่าการควบคุมความต้องการของร่างกาย ความต้องการของร่างกายมีไม่กี่อย่างครับการกินกิจกรรมทางเพศนี่นะครับเรื่องของการทำความรู้สึกทางกายนี่นะครับแล้วก็กิจกรรมบางอย่างที่เป็นเรื่องของ entertain ตัวเองหรือเนื้อหนังหรือการดูอะไรที่มันสนุกสนานนี่นะครับคำว่า temperance คือการที่สามารถควบคุมให้มันอยู่ในความพอดีได้ พี่น้องเห็นไหมครับ temperance คือคุมให้อยู่ในความพอดีได้ตรงข้ามกับคำว่าอะไรฮะคามอย คามอยแปลว่าอะไรฮะการที่ ควบคุมตัวเองไม่ได้การที่ next เบื่อไปอีกเบื่อหนึ่งเบื่อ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 แล้วก็เติมเต็มไปด้วยเติมเต็มความเบื่อด้วยการไม่เบื่อนี่นะครับทำสิ่งต่างๆได้นี่นะครับแปลว่าคำว่า enkrateia นี่นะครับแปลว่าการควบคุมเนื้อหนังตัวเองได้ที่จะไม่ทำอะไรมากเกินไปไม่กินมากเกินไปแต่ครั้งนะครับท่านชอบพูดว่าโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปทำหมูกินหมู3ชั้นสัก60ถาดพี่น้องฟังดีนะครับ มันเป็นเรื่องเนื้อหนังฮะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านจำเป็นนะครับที่จะต้องควบคุมตัวเองได้พี่น้องมันน่าอายนะ ที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยจะไปกินอะไรเยอะๆขนาดนั้นโดยที่กะว่าจะไปถล่มร้านบุฟเฟ่ต์อย่างนี้นะครับกินเหมือนตายอดตายอยากนี่นะครับ จุ่มกินโอ้โหกินเหมือนโทษนะฮะกินเหมือนอะไรที่ถูกเลี้ยงอะฮะ กินมูมามแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้กินไม่ปัญญาปัญญังนี่นะครับแล้วก็ท่านก็เลย จุกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าท่านกินมากเกินไปหรือว่าเนี่ยนะครับต้องมีการเขียนชื่อจองเนี่ยนะครับมาปุ๊บเนี่ยแอบเก็บส่วนหนึ่งที่โบสถ์เราจะมีของเยอะใช่ไหมฮะท่านก็ไปหยิบมาแล้วก็ไปเก็บในพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าเก็บเอาไว้กิน นี่นะครับกินแค่พอดีก็พอนะครับบางทีเนี่ยมันเกิดจากการอยากกินมากเกินไปนี่นะครับมันเป็นการงานของเนื้อหนัง แปลว่าท่านเป็นคนไม่มีผลพระวิญญาณ และคนส่วนมากที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นคนไม่คุมอารมณ์ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าผลพระวิญญาณเป็นคลาสมันเป็นคาปอสที่แปลว่าเป็นผลองุ่น มันมาเป็นพวงมันมาทุกอันไม่มีอันหนึ่งก็คือไม่มีอันหนึ่งเพราะว่าชีวิตส่วนมากเนี่ยครับท่านเป็นคนที่ติดสนิทกับโบสถ์ก็จริงอยู่ในโบสถ์ก็เยอะจริงแต่ท่านไม่ติดสนิทกับพระวิญญาณ มีบางคนในโบสถ์ท่านไม่รู้จักก็ไม่ต่างกับการที่ท่านอยู่ในโบสถ์แต่ท่านไม่สนิทกับบุคคลบุคคลหนึ่งที่อยู่สำคัญที่สุดในโบสถ์คือพระวิญญาณไง ท่านจะสนิทกับทุกคนในโบสถ์ที่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังแต่จะไม่สนิทกับคนที่เป็นคนฝ่ายพระวิญญาณ ท่านก็เลยไม่มีลักษณะชีวิตของการที่ควบคุมตัวเองได้บางคนนี่นะครับ สมมติท่านมีของอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ท่านก็ซื้อเยอะไปหมดเลยอ่ะ ท่านมีประมาณสักจริงๆเนี่ยเช่นอะไรนะ เข็มขัดนะสมมติเข็มขัดแล้วกันคงไม่ค่อยกระทบใครเท่าไหร่นะครับเข็มขัดนี่นะครับ ท่านจะใส่กี่เส้นนะผมเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเป็นเกงยืดเนี่ยไม่ได้ใส่เข็มขัดเลยนะฮะ ผมมีอยู่3เส้นเนี่ยฮะใช้ไปเรื่อยๆบางอันก็เปลี่ยนไปก็ไม่ได้คิดเลยมากแต่บางท่านจะมี500เส้นท่านไม่ควบคุมความต้องการตัวเองเลยฉันต้องมีเข็มขัด500เส้นจะไปรัดพุงรัดขาเลยไงฮะ รัดไป6เส้นท่านก็เป็นคนบ้าแล้วฮะเอวท่านก็มีอันเดียวจะไปรัดทำไมเยอะแยะพี่น้องเข้าใจไหมฮะท่านไม่ควบคุมความต้องการตัวเองเลยนะครับท่านก็ซื้อไปเรื่อยซื้อไปเรื่อยบางคนนี่นะครับมี กินนี่นะครับโอ้โหกินบุฟเฟ่ทุกอาทิตย์แบบกินหนักด้วยแล้วก็กินหลายที่ด้วยท่านไม่คิดจะควบคุมความต้องการตัวเองนิดนึงเหรอฮะ มันเยอะเกินไปอ่ะมันตะกละตะกรามแล้วก็ มันไม่มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเห็นไหมครับพอแบบว่าผลพระวิญญาณเรื่องนึงนะครับคือการสามารถควบคุมเนื้อหนังตัวเองได้การสมดุลในทุกด้านที่เราเดินไปในชีวิตนี้นะครับหรือการดูภาพยนตร์นี่นะครับจริงๆดูภาพยนตร์ไม่ผิดนะครับเมื่อกี้อาจารย์บุ๊กแนะนำผมให้ไปดูหนังเรื่อง Top Gun Maverick เนี่ยนะครับผมก็ไปดูมาไปกับภรรยามาไปซื้อของเพื่อเตรียมตัวนะครับก็แวะไปดูมาสักเรื่องนึงไม่ได้ดูนานแล้ว เดือนนึงอย่างมากก็ครั้งนึงนะฮะที่ไปดูนะครับก็ไปดูมาก็ไม่ได้หนังเวทมนต์อะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้อะไรไม่ดีก็ไปดูมาแต่ถามว่าถ้าท่านดูภาพยนตร์ซีรีส์นี่นะครับแล้วก็ดูอาทิตย์นึงนะครับดู15ตอนเนี่ย ดูต่อเนื่องจนไม่ได้ทำอะไรการงานเสียหายโอ้อาจารย์คมเอกทำไมมาสอนอ๋อดู Maverick อยู่ อย่างนี้แหละฮะมันเสียหายมันไม่มีการควบคุมตัวเองพี่น้องเข้าใจแล้วผมก็เลือกที่จะดูรอบที่มัน เร็วด้วยเพราะว่าจะได้กลับมาเร็วขึ้นแล้วผมก็ควบคุมตัวเองงานทุกอย่างผมเสร็จเรียบร้อยผมก็จัดการตัวเองได้เป็นอย่างดีนี่นะครับหรือว่าท่านเล่นเกมเลยนะครับท่านก็ไม่ควบคุมตัวเองเลย เล่นไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนแบบว่าการดำเนินชีวิตนะครับที่มีความต้องการมากเกินไปแล้วไม่ขาดการควบคุมตัวเองนี่นะครับเข้าเกณฑ์ของการขาดผลพระวิญญาณที่ชื่อว่า temperance ทั้งหมด พี่น้องเข้าใจไหมครับหมายว่าการที่ท่านขาดวินัยนะครับเป็นคนดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเนี่ยกินมากไปนะครับหรือว่าบางคนนี่นะครับก็ทำบางเรื่องมากเกินไปบางคนไป entertain ในการดูภาพยนตร์มากเกินไปดูทั้งวันทั้งคืนหรือว่าท่านนะครับเป็นคนที่รีวิวบางอย่างมากเกินไป ดู YouTube บางอย่างมากเกินไป นะครับสุดท้ายเนี่ยท่านเข้าข่ายของการที่ท่านขาดผลพระวิญญาณท่านกำลังเมาอยู่กับบางสิ่งที่มันทำให้ท่านเมาอ่ะ เมื่อก่อนนะครับความสนุกมีอย่างจริงๆเนี่ยเหล้าองุ่นในสมัยก่อนนี่นะครับมันเป็นตัวสะท้อนความสนุกฮะ มันจะมีอะไรให้สนุกฮะ Netflix ก็ไม่มี LINE ก็ไม่มี Facebook ก็ไม่มีหนังสือยังไม่มีเลยสมัยก่อนเพราะว่ามันแพงมากความ entertain เขาเรื่องเดียวคืออะไรฮะ กินเหล้าแล้วก็ฟังเพลงอ่ะเล่นเต้นรำกัน แล้วบางทีบอกว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นหมายความว่าไงฮะ อย่าเสพความ entertain มากเกินไป เข้าใจไหมสมัยนี้เป็นอะไรฮะก็เปลี่ยนจากเหล้าองุ่นเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรฮะ TikTok Instagram Facebook YouTube จริงไหมฮะ Netflix พวกนี้นะครับเป็นเหมือนเหล้าองุ่นทั้งนั้นเลยแล้วหลายคนนี่นะครับมัวเมากับเหล้าองุ่น พี่น้องเข้าใจไหมฮะท่านพระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามท่านกินเหล้าองุ่นนะฮะจริงๆเคยจะบอกเคยทำคลิปเรื่องการไม่กินเหล้านะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่ากินได้แต่อย่าเมา เพราะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันมีลัทธิของพระแบ็คคัสนะครับเป็นพระที่มีผมเป็นรูปลูกองุ่นนี่นะครับวิธีการก็คือว่าจะให้กินเหล้าให้เมาเลย แล้วก็ตีกลองอ่ะแล้วก็ขาดความยับยั้งชั่งใจก็มีความสัมพันธ์ทางกายด้วยกัน ในลัทธิบูชาพระแบ็คคัสก็คือขาดการควบคุมตัวเอง นะครับลง มั่วซั่วไปกับอะไรบางอย่างมากเกินไปสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นเรื่องของการงานของเนื้อหนังนะครับพระคัมภีร์บอกเรื่องอย่างเงี้ยไม่มีพระบัญญัติพระเจ้าห้ามไว้เลยและหลายเรื่องที่เป็นเรื่องนี้นะครับมันตรงข้ามกับความหมายของเรื่องของการงานของเนื้อหนังทั้งสิ้นพี่น้องการงานเนื้อหนังกับการงานของพระวิญญาณนี่นะครับเป็นทางเลือกเสมอ เคยมีภาพภาพนึงนะครับเป็นเหมือนหมา2ตัวในตัวเรานะครับ เวลาท่านให้มันจะมีหมาดำกับหมาขาวสมมตินะครับผมไม่ได้พูดว่าอะไรเป็นไม่มีจริงนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับเป็นเหมือนเวลาเราให้เวลาทุกครั้งนะครับเรามีอาหารชิ้นหนึ่งเราให้อาหารหมาดำ หมาดำก็แข็งแรงแล้วก็มีกำลัง แต่ทุกครั้งที่เราให้อาหารของหมาขาวหมาขาวก็มีกำลังแต่ถ้าเราไม่ให้อาหารหมาขาวเลยหมาขาวก็ไม่มีกำลังใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายเนี่ยหมาดำก็มีกำลังมากกว่าทุกครั้งที่ท่านตัดสินใจที่จะทำอะไรบางเรื่องนะครับในทางแยกเนี่ยสุดท้ายท่านก็เลยตัดสินใจทำตามหมาขาวก็แพ้ทุกครั้งเพราะว่าท่านให้อาหารหมาดำตลอดทุกครั้งที่ท่านดำเนินชีวิตในเนื้อหนังนะครับท่านจำให้ดีพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าข้าพเจ้าทุบตีเนื้อหนังจนอยู่มือในภาษาเดิมแปลว่าทุบจนเขียวช้ำทำไมฮะจะทำใช่ไหมป๊าบ ซ่าเหรอ นี่เนื้อหนัง ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาจนช้ำอ่ะ จนอยู่ในบังคับอ่ะ จะ add คนใหม่เลยใช่ไหมจะ add คนที่มีความสัมพันธ์เรื่อง ชู้สาวใช่ไหมจะ add ใช่ไหม ตบกระบาลตัวเองทีนึงปั๊บ ยังไม่พอเอาให้ช้ำเอาให้ช้ำมันไม่ต้องไปทำจริงนะ คือพยายามทุบตีเนื้อหนังอ่ะให้มันอยู่มือ ก็ฝืนบ้างอะไรบ้างนะครับให้มันอ่อนกำลังพี่น้องทุกครั้งที่ท่าน entertain บางทีนะครับท่านอาจจะไม่ได้ทำบาปนะแต่ท่านเนี่ย entertain ด้วยความ entertain บางอย่างให้เนื้อหนังท่านมันเคยชินอ่ะ ทำไมผมถึงแนะนำว่าท่านควรจะทำงานเยอะๆเพื่อท่านจะได้ไม่มีเวลาไปเนื้อหนังมากไง ท่านควรจะทำไมควรจะผูกพันกับกิจกรรมโบสถ์ จะได้ไม่มีเวลาไปแบบไปเนื้อหนังมากไง นี่ก็มีงานทำเดี๋ยวก็ต้องทำนู่นเดี๋ยวก็ทำนี่ท่านจะได้มีเวลาสารวนอยู่กับพระวิญญาณมากๆจะได้ไม่มีเวลาตอบสนองความต้องการเนื้อหนังมากๆท่านจะปลอดภัย จริงไหม อ้าวผมถามจริงอ่ะสมมติตารางผมนี่นะครับผมไม่มีโอกาสไปทำบาปเลยฮะ อยู่บ้านก็อยู่ข้างบนเนี่ย ข้างล่างมีบรรดาคนเฝ้าจำนวนมากอาจารย์จะไปไหนก็รู้หมดผมก็ไม่ได้สามารถกระโดดข้ามรั้วไปได้ รถก็จอดก็ต้องถอยอีกผมก็ต้องถามว่าไปไหนอาจารย์ยังไม่จะถามผมทำไมจะไปไหน ไม่จะถามทำไมครับถามตามมารยาทฉันไปไหนล่ะครับ ไปจุฬา บางทีก็ไปกินข้าวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ผมก็อยู่ข้างบนตลอดแล้ววันจันทร์ก็ วันจันทร์หยุดก็จริงแต่ก็ไปพันธกิจนี่นะครับไปพันธกิจกลับมา 3 ทุ่มก็ต้องเข้าออนไลน์แล้ว คุย2 ชั่วโมงถึง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มทำอะไร อธิษฐานไงอธิษฐานเสร็จถึง 5 ทุ่มเป็นไร กินข้าว กินข้าวกินจะเลิกกินกลางคืนแล้วมันไม่ค่อยดีนะครับแต่ไม่ไงก็คือก็ทำนู่นทำนี่หนึ่งก็นอนแล้วจะไปไหนได้เที่ยงคืนน่ะ ไปไหนได้ก็สุกี้ตีน้อยไง เอาจริงไหมร้านข้าวต้มเนี่ยได้อยู่แต่ถามว่าจะไป entertain ตอนไหนอ่ะ แล้วเสร็จพอวันอังคารปุ๊บก็ไปมาบินก็กลับมาใช่ไหมตอนเย็นมีอะไรมีไลฟ์อีก วันพุธมีอะไรบ่ายสี่มี care ตอนเย็นมี care กลางคืนเที่ยงคืนเจอพี่น้องที่อเมริกา แล้วไงอีกวันพฤหัสก็มี care บ่ายสี่อันนี้ตอนเย็นวันศุกร์ทำไลฟ์อีก ขอโทษนะไอตอนว่างๆนี่ไม่ได้อยู่เฉยต้องเตรียมคำสอนนะ แล้วก็วันเสาร์มีอะไรก็มาเจอกันนี่ไง วันอาทิตย์อะไรทั้งวันเลยพี่ แล้วผมจะเวลาที่ไหนไปนั่งทำบาปโอ้อาจารย์คมเอก ไปหากิ๊กไปพาไปกินข้าวคงมีช่องอยู่หรอก เข้าใจไหมฮะมันไม่มีโอกาสเลยแล้ววันนั้นผมก็ไปเยี่ยมพี่น้องท่านหนึ่งนะครับเขาก็เป็นสมาชิกที่น่ารักนะผมก็ไปเยี่ยมท่านนะครับก็ ผมก็ไม่มีเบอร์คนที่ติดต่อเพราะว่า เป็นเบอร์ลูกสาว ของสมาชิกนะครับผมก็ไม่ได้เมมเบอร์ผู้หญิงผมก็ไม่มีเบอร์ ผมก็เลยไม่ได้ติดต่อเขาผมก็ไม่เบอร์ผมก็ไม่เมม ผมไม่มีเบอร์ท่านอะมีแต่ Messenger แล้วถ้าไม่มีงานผมก็ไม่เคยทักใคร ภรรยาผมก็เปิดมือถือผมได้หมดรู้ทั้งรหัสเพราะผมก็ไม่เคยเปลี่ยนรหัสเขาก็เข้ารหัสเดิมได้ดีแม่สแกนนิ้วด้วยนะครับไม่มีความลับผมมีมือถือเครื่องเดียวไม่ต้องมาตั้งซื้อ2เครื่องไว้ในเครื่องในรถอันนึงชีวิตสุขสบายดี นะครับแล้วก็มีความสุขดีหมายว่าไงครับพอเราดำเนินชีวิตนะครับพอเราอยู่ในพื้นที่ที่เราพยายามมีวินัยนะครับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆพยายามทำให้ชีวิตเราไม่ว่างเนี่ยนะครับในทางพระเจ้าเนี่ยนะครับท่านจะไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมนะครับชีวิตท่านจะไม่เหมือนกันจะต้องไปทำอย่างอื่น ก็ท่านก็จะปลอดภัยไงพี่น้องเข้าใจไหมครับมันไม่มีช่องโอกาสให้อาหารหมาดำไง พี่น้องเข้าใจไหมครับอย่าเปิดช่องมากแล้วท่านจะปลอดภัยพอถึงเวลาตัดสินใจนะครับแล้วท่านก็จะสอบผ่านไปเรื่อยๆเพราะว่าท่านให้อาหารหมาขาวเยอะกว่าสุดท้ายนะครับมันก็มีกำลังมากกว่าก็ชนะหมาดำทุกครั้ง และที่ท่านตัดสินใจนะครับวันนี้ก็จบซีรีส์นี้นะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ